TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบห้า คันนี้ รถคันนี้เนี่ยมันดีกว่ารถคันอื่นยังไง เพราะเจ้าของเก่านี่ดูแลมาอย่างดีเลยแสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยไม่ถึงหมื่นโลด้วยซ้ำนะครับ ใช้งานน้อยมากๆ เรียกได้ว่าเจ้าของเก่าคันนี้ ซื้อมาจอดนะ อาร์คทุกเม็ดยังอยู่ครบนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่จะมาแนะนำอีกคันหนึ่งนั่นก็คือเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบห้า คันนี้ แจ้งราคาก่อนเลยนะ ตอนนี้นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงนะ ตอนเปิดตัวรุ่นนี้นะ ป้ายแดง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปทันที หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท กับคันนี้ อย่างแรกผมจะมาบอกจุดเด่นจุดขายของคันนี้ก่อนเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมันดีกว่ารถคันอื่นยังไง รุ่นเดียวกันเนี่ยมันดีกว่ายังไง อย่างแรกคันนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ บอกเลยเจ้าของเก่าดูแลดีมาก และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงไมล์น้อยมาก นี่คือจุดขาย และเดี๋ยวผมจะมาชมทีละจุดนะครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับ สวยงามคันนี้เป็นสีเทานะครับ เขาเรียกว่าสีเทาควันบุหรี่ ดีไซน์นะครับ ไฟหน้าฮาโลเจน multi-reflector นะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทานะ ตัว E ล้อที่ให้มานะครับ จะเป็นล้อแบบล้อกระทะนะ เพราะตัว E จะเป็นล้อกระทะ หน้ายางคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า เป็นล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นสเปคเดิมจากโรงงานที่ให้มาเลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเนี่ย กันสาดทุกอย่าง ตัวรถนี่สวยมากนะครับ สวยมาก เพราะเจ้าของเก่านี่ดูแลมาอย่างดีเลย ก็ไม่ไม่เชิงว่าเรียกว่าดูแลดีนะ ต้องเรียกว่าใช้งานน้อยมากกว่านะครับ ใช้งานน้อยไม่ค่อยได้ใช้อ่ะอ่ะ มาดู ภายในนะครับ ด้านหลังคันนี้ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าเดินด้ายสีส้ม เพราะฉะนั้นตัวเบาะการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าน้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเบาะด้านหลังของ TOYOTA YARIS คันนี้ โอเค เช่นกันนะครับ เบาะคนขับเนี่ย ถึงจะเป็นเบาะผ้าแต่ก็ไม่มีร่องรอยการขาดหรือใช้งานหนักเลยทีเดียว รถสวยใหม่ขนาดนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สาร์ทให้ฟังเลยนะ โอเค มาดูเลขไมล์คันนี้กันครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบห้า นะ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตกอยู่ เจ็ด ปี เจ็ด ปีใช้งานไป ห้าหมื่นเก้าพัน โลเนี่ย แสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยไม่ถึงหมื่นโลด้วยซ้ำนะครับ ใช้งานน้อยมากๆ เรียกได้ว่าเจ้าของเก่าคันนี้ ซื้อมาจอดนะ แล้วเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณซื้อคันนี้ไปเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยเป็นรถลำดับที่สองจริงๆเลยรถมือสองขนาดแท้นะครับโอเคมาดูภายในกันบ้างนะครับมีอะไรมาให้บ้างเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ ขับง่ายขับ smooth นะครับ ระบบแอร์ปรับอากาศทั่วไปเป็นแบบ manual มือหมุนสามารถหมุนปรับได้เลยทั้งความเย็นและพัดลมนะครับวิทยุ ใช้งานได้ปกตินะครับเสียงดังฟังชัด ตัว E ก็มีสี่ลำโพงอยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่อง พาไปชมห้องเครื่องกันว่าที่บอกว่าสวยเดิมนี่มันสวยขนาดไหนแต่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นนะ ไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นเพราะว่ารถนี่สวยมาก ไมล์น้อยด้วยโอเคเรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันนะห้องเครื่องตัวนี้เครื่องยนต์ที่ให้มาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด แปดสิบหก แรงม้า พอเพียงแน่นอนสำหรับรถ ECO CAR คันเล็กๆแบบ TOYOTA YARIS คันนี้ และประหยัดน้ำมัน มากๆมาดูความสวยเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยมีรอยขยับเลยนะ สวยเดิมมากเนี่ย คานต่างๆนะครับ นี่คานต่างๆสติ๊กเกอร์มอกจากโรงงานเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คทุกเม็ดอยู่ครบทุกจุด เนี่ยแม้แต่แผ่นกันความร้อน ห้องเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับยังไม่ขาดยังไม่เปื่อย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะ ใครนะครับที่สนใจรถคันนี้อยากเป็นเจ้าของนะครับในราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทในเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะครับใครนะครับที่สนใจสามารถติดต่อมาถามได้เลย และ คนก็ถามมาเยอะนะ ซื้อสดเนี่ยราคานี้เลยไหม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถคันนี้ไม่มีแวตนะครับซื้อสดราคานี้เลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อผ่อนก็ผ่อนเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย นะครับใครนะครับสนใจติดต่อมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี มายบอย ศูนย์ ห้า สาม นะครับต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับการออกรถเพิ่มเติมหรืออยากดูจุดไหนของตัวรถทักมาสอบถามผมได้เลยยินดีให้คำแนะนำตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ